สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา ข้าวปุ้นแสนใหญ่ของเรานะคะ แต่เป็น เราจะเอา
นำเสนอ
มานำเสนอก่อนนะคะ อันนี้ เขาอ่ะจะแพ็ค ใส่ถุงนะคะ แล้วก็เขาแพ็คแล้วก็เขาก็จะตัดกระดาษค่ะ ตัดกระดาษเสร็จแล้วก็ เอาข้าวปุ้นใส่แล้วก็เอากระดาษใส่แล้วก็ซีลค่ะ ซีลให้มันเป็นรูปภาพนะคะ เราทำไว้เสร็จแล้วค่ะ เราเลย เอาใส่ถุงเพราะว่าเราจะเอามานำเสนอลูกค้าสั่งนะ
กำลังต้มขนมจีนนะครับ ใส่ ใส่กระทะไฟฟ้าก็ได้นะครับ โดยไม่ต้องแช่น้ำ น้ำ น้ำร้อนแล้วเอาเส้นขนมจีนลงเลย สนใจสั่งซื้อได้นะครับห่อละยี่สิบบาท อยู่ในห้องก็ต้มได้ครับ เส้นเล็กครับ เส้นเล็กเหนียวนุ่มครับ นี่นะครับ ต้องให้เสด็จนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นนักบินในอวกาศ ตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดน่าหลงไหลเกินกว่าจะจาก อยากเก็บไว้ในที่ปราสาทเบอร์มิวดาที่ว่าลึกลับเองว่าลึกลับยัง